ตกใจ โอ้ย โอ้ตกใจ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur.
โอ้ติดนิดเดียว กัดเป็นศรพิษนะครับ อ่ะเหยื่อหลุดออกจากปากพอดี <laughs> อ้วนมากเลยครับปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนหมายแหนนะครับนี่ อ้วนจริงๆ กัดเป็นศรพิษนะครับผม อ่าตรงนี้ก็คือ คือมีน้ำเอ่อออกมาจากคลองนะครับฝั่งนู้นเป็นคลองเลยแล้วก็นะครับมาตกแอ่งตรงนี้นะครับก็เลยลองตีดู ไม่กี่ไม้ครับผม โอเค ฝากผลงานด้วยนะครับ กบยางศรพิษเหยื่อจากค่ายจ้ำไปนะเป็นหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ จะให้ดูนะครับ สุดยอดครับ โอ้ย เอาอีกแล้ว <laughs> ทีแรกนะครับ วัดเบ้าไปทีหนึ่ง นี่ครับปลาช่อนเล็กนะครับ กัดเป็นกบยางศรพิษนะครับ สภาพหมายเป็นหมายของข้างทางนะครับ อ่าครับไปลองตีดูอีกนะครับ โอเคครับผม ฝากผลงานด้วยครับ กบยางศรพิษนะครับเหยื่อจากใครจำไปนะเป็นหนึ่งครับ สุดยอดครับ
Let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.